ขณะนี้โมดากับฟาเบียนกำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่นะ โอ้งามแทำมือมีตาขนาดเลย ไปดูบรรยากาศวันนี้จะมีรถไถเข้ามานะคะ เพราะว่าฝนตกไม่ได้ทำงานหลายวัน เบิ่งเด้อบรรยากาศสวนสันนะ อันนี้เป็นมะเฟืองนะคะอุ้ยกำลังออกลูกออกดอก นี่ตะมุตะมิกินกับแหนมเนืองอร่อย อันนี้ต้นไม้ที่เตรียมปลูกนะคะ มีพวกสักพยุง เอ่อมะขอกมะค่าปลูกนะคะ เราจะทำเป็นสวนพืชให้มันแบบว่าเขาเรียกอะไรนะอ่าร่ม ร่มเงา อันนี้หมดละ อันนี้เรียบร้อย เบิดแล้ว หมดแล้วนะคะ ละไมเขาเรียกว่า อันนี้ทุเรียนเทศ เวลาเราเดินเราก็จะมี Mona ฟาเบียนคอยตามอันนี้ลามอน นี่เวลาเราจะกินอะไรเราก็เด็ดเอานะคะ เก็บผักเก็บหญ้ากินตามภาษานะคะ ฉันมันคนจนต้องทนแบบนี้ โอ้ยได้แล้ววันนี้จะทำสโตนะคะทำสโตผัด มาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องแมว สตอโอ้ตึงละนี่ วันนี้จะเอาสตอลงมากินนะคะทำสตอผัดผัดหมู ผัดใส่หมู เพราะว่ากุ้งไม่มีนะคะ แต่จริงๆกุ้งถูกนะช่วงเนี้ย แต่ว่าติ๊กไม่ชอบกินกุ้งนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเลี้ยงกุ้งแล้วเบื่อเบื่อมากเลย อันนี้นะดูบรรยากาศของสวน มันมาละ มันมาละ นี่ เขาจะคอยตามตลอดนะคะ Mona ฟาเบียนนะคะทำตัวเป็นประโยชน์มากเลยลูก ไม่เหมือนอี Mona ฟาเบียนที่อยู่เยอรมันอีแลมนั่นแหละที่อยู่แลมโก้น่ะลูกอีหนิงน่ะเฮียอันนี้ประกอบ อันนี้มะกอก อันนี้ไว้กินกับสตาร์มะหุงเด้อเดี๋ยวมันก็จะร่วงเองพอมันจะหล่นลงมาแล้วเราก็เก็บลูกมัน แล้วก็เอาล้างก่อนแล้วก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ แช่แข็งไว้เวลาจะกินแล้วก็เอาออกมาแช่น้ำแป๊บเดียวมันก็จะนั่นก็จะกินได้ อันนี้ บรรยากาศเราจะพามาดูวันนี้จะมีการเกลี่ยดินนะคะ เอาไปใช้ที่นู่นนะ เดี๋ยวรอรถไถเข้ามานะคะแพรรี่ present มากเลยนะคะ กับ แก้วมังกรนอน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 นี่เด้นี่ แก้วมังกรอุ้ยต้นนี้อร่อยมากเออสีขาวนะ แต่ว่าอร่อยอันนี้ชะโงกทัวนะคะจะมากันแบบชะโงกทัว อันนี้จะประดับ อันนี้จะประดับนะคะ ไม่ใช่ขนุนนะคะ ต้นนี้ โอ้เต็มเลยวิ่งบนด้วย มีข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ รอมันแกะแล้วเราก็จะเอามากิน อันนี้ทุเรียนนะคะ ที่นี่มีเอาทุเรียนมาเป็นร้อยต้นเลย แต่ว่า ปลูกไม่เป็นเหลืออยู่ประมาณ ไม่ถึงสิบต้นนะคะ มี สีแดงด้วยนะ เป็นลูกแบบว่า ของมาเลย์อ่ะ ซื้อมาต้นละพันห้าเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้ราคาต้นห้าสิบบาทยังเสียดายเลยเนาะ เพราะว่าเราปลูกเราก็ตาย นี่ อันนี้นะคะ วันนี้จะมีการ เกลี่ยตรงนี้ออกมา เกลี่ยเนินเนี่ย ที่มันเป็นขยอกขยอกขยอกเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์นะคะ เพราะว่าเราก็จะแบบ play safe ด้วย หนึ่งที่เราก็จะสวยขึ้น สอง เราไม่ต้องซื้อดิน เพราะว่าเป็นหมื่นเลยนะ ไม่ได้ถูกนะ บอกให้ถ้าเกิดเอามาถมหลายๆรถอะแต่ถ้าเราจ้างรถไถก็ไม่กี่พันอะไรเงี้ย เป็นหลักพันแหมใช้กันอย่างชาญฉลาดนะคะ อันนี้เป็น island เวลาที่ใครจะมา camping นะคะ เราก็จะไป camping กันกลางน้ำเลย เดี๋ยวเราจะทำเป็นบ่อรอบซีเมนต์แล้วทำเป็นน้ำสีฟ้า Blue Lagoon นะคะ นี่ อันนี้ อันนี้ใครจะมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นี่ค่ะ มืออีกสองตัวนี้ Mona ฟาเบียน นะสุขขึ้นมวลให้ล่ะ นะเดี๋ยววันนี้รอดูอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็จะทำ คืออย่างนี้หน้าฝนมันก็อย่างนี้แหละ มันก็จะล่าช้าหน่อย แต่ก็พยายามจะทำให้เสร็จ ไปก่อนนะ Mona ฟาเบียน มาเร็ว โอเค บาย